ลายตัวนึง ลาย ตัวนึง เอา เจอแล้วเจอแล้ว
สวัสดีพี่ๆน้าๆน้องๆทุกๆท่านเลยนะครับ วันนี้ผมก็มาถึงที่หมายเรียบร้อยแล้วนะครับนี่ทุกคนดูครับ สภาพหมายก็ประมาณนี้เลยทุกคน หมายก็ประมาณนี้เลย น้ำออกเชิงขุ่นๆนัวๆนะครับเนาะไม่ได้ใส่ปิงนะครับ ระยะเห็นก็อยู่ประมาณสัก2 ศอก 3 ศอกครับระยะเห็นนะครับเนาะ คือถ้าเราเห็นปลาน่ะก็อยู่ประมาณ2 ศอก 3 ศอกไม่เกินนี้ครับ วันนี้ผมก็เอาเบ็ดฝรั่งผมมาด้วยนะครับนี่ เอาเบ็ดฝรั่งมาด้วยครับ มาตีเหยื่อสดครับผม กันแห้วครับผม <laughs> กันแห้วกันแห้ว เผื่อฟุกเนาะ มา ก็วันนี้ก็จะมีอุปกรณ์2ชิ้นนะครับก็คือมีเบ็ดฝรั่งด้วยแล้วก็มีหน้าไม้ด้วยครับ อันไหนได้ก็ถือว่าหมานนะครับเนาะ ยังไงก็ฝากทุกคนกดไลค์กดติดตามไว้ได้เลยนะครับ เดี๋ยวเรามาลุยกันเลยครับผม
โดนแล้วโดนแล้วทุกคนโดนแล้วโอ้โห โดนแล้ว โดนแล้ว โดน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 จริงด้วยโดนจริงด้วยใหญ่ใหญ่อยู่ ฟองเต็มโอ้โห ดูมาก่อนดูมาก่อน สวยอยู่ตัวนี้สวยอยู่ ดูมาก่อนอย่าพันบัวเด้ออย่าอย่า โอเคโอเครอดหลุดแล้ว หลุดแล้วหลุดแล้ว มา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  อย่าอย่าอย่าไปตรงนู้นอย่าไปนู้นมามามา โอ้โห ข้างล่างนั่นเลยใหญ่อยู่ครับตัวนี้ใหญ่อยู่ ไปพันกับเบ็ดผมแล้ว <laughs> ผมเอาเบ็ดมาด้วยวันนี้ เดี๋ยวก่อนค่อยๆดึงครับ นี่ผมเอาเบ็ดมาด้วยวันนี้ เอามา ไว้เผื่อฟุก อุ้ย มาก่อน ค่อยเล่นครับค่อยเล่น ใหญ่อยู่ใหญ่อยู่ โอ้กางเป้าไว้เป๊ะเลย กางเป้าไว้เป๊ะ ไม่หลุดแน่นอน โอ้ผมว่าน่าจะ3บวกได้ตัวเนี้ย โอ้เดี๋ยวผมลงไปแกะดีกว่า เดี๋ยวลงไปแกะ เจ็บโอ้ย เดี๋ยวดึงลงไปแกะ ใหญ่อยู่ตัวนี้ใหญ่อยู่ เสียว ดูเต็มไม่น่าหลุดครับตัวนี้ ดูเต็ม ขึ้นสวยมากเลย ผมว่าน่าจะมี3นะครับตัวนี้ คิดว่าน่าจะมี3โอ้ได้ตัวแล้ว ได้ตัวแล้วทุกคนเลย ใหญ่ใช้ได้อยู่ ไม่ถึง3ก็เกือบ3ตัวนี้ นี่ ผมซื้อ skipper ตัวที่ล็อกปลามาแล้วครับ จะได้ปลอดภัยครับ <laughs> โอ้โหคุ้มค่าเลย ขึ้นสวยมากเลยทุกคน โอ้โห ว้าประเดิมแต้มแรกมันหมานละยังไงเราก็ลุยกันต่อนะครับ ใครอยากได้สาย PE เหนียวๆแน่นๆเหมือนที่ผมใช้ในคลิปนี้สาย PE ยี่ห้อนี้เหนียวมากสามารถสั่งผมได้รับรองไม่ผิดหวัง เดี๋ยวเคลียร์ปลาลุยต่อเลยครับผม สุดยอดอย่างยิ่งโอ้โห คุ้มค่าเลยกับตัวนี้ มาเดี๋ยวเราเก็บปลากันเลยครับผม เฮ้ยมันกินเหยื่อผมแล้วมันกินเหยื่อมันลากเหยื่อผมแล้วเดี๋ยว มันลากเหยื่อผมแล้วมันลากเหยื่อผม มันลากเหยื่อผมแล้วเดี๋ยว เข้าท่าแล้วเข้าท่าแล้ว เดี๋ยวก่อนนะครับเดี๋ยวก่อน มันลากเหยื่อผม ดูสิมันยังลากอยู่ไหม เฮ้ย โอ้เมื่อกี้ขึ้นฟองตรงนั้นเลย นี่ผมปล่อยหน้าลอกไว้นะครับนี่ เหมือนมันจะคายอ่ะ เหมือนมันคายทุกคน มันไม่ลากแล้วอ่ะ เหมือนมันคายอ่ะ น่าจะสายตึงไปหน่อยอะทุกคน มันลากไหมดูสิ
มันไม่ลากอะทุกคน ป๊าด เอาไหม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  เกือบได้วัดแล้ว ครับทุกคน หลังจากที่ปลาคาบเหยื่อไปแล้วมัน เหมือนกับว่าสายมันตึงแล้วมันคายเนาะมันไม่กลืนลงไปมันคาย ก็เลยอดได้ตัวครับ ตอนนี้ข้างนอกลมแรงครับ ผมก็เลยเข้ามา หลบในซอกเนี่ยครับทุกคน คลองยาวครับผม นู่นเลย คลองยาว ก็มาหลบในนี้ครับ มันจะได้หลบลมนะครับเนาะ งั้นข้างนอกลมมันแรงมากเลย ข้างนอกลมมันแรงมาเดี๋ยวเรามานั่งดูต่อกับ จุดนี้ว่าจะเจอเพิ่มหรือไม่นะครับเนาะอาศัยดูปลาล่องเอาครับ เดี๋ยวลุยกันครับผม ตัวนึง อันตราย โดนแล้วปลาไม่รู้สึกตัวเลย โดนแล้วรีบดูก่อนอุ้ยมันเข้าปลาแล้วมันเข้าปลา โอ้ยมันไม่เข้าปลาครับ มันไม่เข้าปลาโอ้โห ขาด โอ้โหขาด ทุกคน โอ้ฟองเต็มเลยดูดิ โอ้ ไซส์ประมาณ2 โล ที่นี่ไซส์เนี่ยเยอะ โอ้ โห เสียดายครับเอาใหม่ทุกคนเอาใหม่ เฮ้ย โดนได้ไงนี่ โอ้ เป็นไปได้ไง โอ้ เฮ้ยเป็นไปได้ไงมันไม่โดนอ่ะ ไม่อยากเชื่อเลย เอา โดนแล้วทุกคนกางเป้าไว้เป๊ะเลย มา โดนแล้วโดนแล้ว อย่าเข้าอย่าเข้าข้างใน ใสสวยอยู่ ได้อยู่ เราจะไม่พลาดแล้วนะครับ โอ้ โห ได้ตัวแล้ว เดี๋ยวดึงมาเลย กางเป้าให้เป๊ะเลยทุกคน มา ตัวไม่ใหญ่มาก โอ้โหเมื่อกี้ผมพลาดได้ไงอ่ะมันง่ายเกินอ่ะ มันง่ายเกินยังไม่โดน <laughs> มันง่ายไป ดู โลกว่าเกือบ2ได้ครับตัวนี้ นี่ เขียวลามเลยทุกคนนี่ เดี๋ยวเก็บปลาเลยแล้วกันนะครับเนาะเดี๋ยวลุยต่อเลยครับผม โดนแล้วทุกคนโดนแล้ว พันก่อนพัน ดึงก่อน ดึงก่อนดึงมา อุ้ยอุ้ย มาก่อนมาก่อน สวยๆอยู่ ได้อยู่ตัวนี้ได้อยู่ น่าจะดูน้ำเต็มอยู่นะผมว่านะ อุ๊บ เต็มข้อเลย ไปเดี๋ยวเคลียร์ปลาก่อน
เอาจนได้ทุกคน หลังจากที่ผมยิง1แต้มแล้วตัวนี้อีก1แต้มเป็น2แต้มครับเนาะแต่ก่อนหน้านั้นนะตัวใหญ่ยิงไม่โดน โอ้โห มา เดี๋ยว ใช้ skipper ทีนี้ ก่อน โอเค ใช้ skipper ก่อนนะครับ
โอเค โอ้ สวยเลย สวยเลยทุกคน นี่ คู่กับตัวนี้ ตัวยิงก่อนหน้านี้ ดูตัวนี้เล็กกว่า ตัวนี้น่าจะมี2 โลอ่ะ2 กว่าได้ มา <laughs> คุ้มค่าแล้วแหละ ยังพอเหลือเวลาครับลองนั่งดูเผื่อฟุกเนาะ ก็ถือว่าคุ้มค่ามากเลยทุกคนเอ้ยนี่ เดี๋ยวลุยกันต่อครับยังไงก็ ใครอยากได้ทราย PE เหนียวๆเหมือนยี่ห้อที่ผมใช้ยี่ห้อเนี้ย จัดได้เลยยิงได้ใกล้ไกลปลาเล็กปลาใหญ่ PE ยี่ห้อนี้สุดยอดมากเบอร์120ตรงนี้โป้งให้เลยครับ สนใจสั่งได้เลยนะครับ เคลียร์ปลาลุยต่อครับผม โดน ขึ้นสวยมากเลยทุกคนเอ้ย มาโดนแล้ว โอ้ย โอ้ย โอ้โห ขาด โอ้ ไม่รู้โดนจุดไหนนี่ ป๊าด โอ้ โหเอาใหม่ทุกคนเอาใหม่ โอ้ ขึ้นตรงนี้เลยอ่ะโอ้ย เอาใหม่ทุกคนลืมไหม ครับทุกคน โอ้โห น่าจะโดนไม่เต็มครับ ขึ้นสวยมากเลยอะจังหวะแรกผมยิงไม่ทันอะมันเลี้ยวลงเลี้ยวลงเนาะผมก็เลยยิงตัดแต่ว่ามันก็มุดเร็วไปหน่อย น่าจะโดนเตยหลังไม่เต็มที่ครับมันก็เลยขาดไปอะทุกคน ผมก็ได้หลายแต้มแล้วแหละมันเหลือเวลาไม่นานแล้วด้วยครับประมาณครึ่งชั่วโมง ผมว่าเดี๋ยวผมกลับเลยแล้วกันนะครับเนาะ วันนี้ก็ถือว่า <laughs> มีแต่ช็อตระดับ HD สวยๆเท่านั้นนะครับคุ้มค่าเน็ตทุกคนแน่นอนที่ดูคลิปผมครับ ดูคลิปผมเห็นปลาชัดเห็นปลาลอยสวยมากเห็นฉากยิงสวยมากครับผมไป เดี๋ยวผมก็จะขึ้นฝั่งเลยแล้วกันนะครับเนาะผมก็ปลดยางเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ถือว่าคุ้มค่ามากก็แหละเนาะ ยิง5ทีครับผมได้3ครับก็ไม่โดน1แล้วก็ขาดอีก1ครับก็ถือว่าเป็นผลงานที่สุดยอดอย่างยิ่งแล้วครับเดี๋ยวเราขึ้นฝั่งกันครับผม ครับทุกท่านผมก็กลับมาถึงบ้านเรียบร้อยแล้วนะครับทุกท่าน ผลงานที่ได้ทั้งหมดวันนี้ก็มี3ตัวนะครับเนาะ ถ้าผมยิงตัวนั้นโดนนะ4ตัวแล้วก็อีกตัวนึงที่ขาดนะเป็น5ตัวโอ้โห เต็มตู้เย็นเลยครับผม แต่ก็ถือว่าได้3ตัวก็ยังถือว่าคุ้มค่านะครับทุกคน และมีอีกตัวนึงที่เบ็ดฝรั่งครับ เพราะมันกัดนะมันดึงไปนะ ผมเปิดหน้าลอกไว้นะแต่ว่า เหมือนกับว่าสายมันกระตุกอะเลยทำให้ปลาตกใจปลามันก็เลยคายไม่งั้นนี่ผมได้วัดมันแน่เลยครับ แต่ก็ไม่เป็นไรนะครับก็ถือว่าได้ผลงานนะครับเนาะมาเดี๋ยวเราลองวัดจากเจ้าตัวเล็กตัวนี้ดูกันเลยนะครับ สักกิโลครึ่งนะครับตัวนี้ถึงไหมเนาะ 1.4 กิโลนะครับตัวนี้ 1.4 กิโล ตัวที่2นะครับตัวนี้2กิโลแน่นอนครับผม2กิโลมีแน่นอน ตัวนี้อยู่ที่ 2.3 กิโลครับผมตัวนี้ 2.3 กิโล อันนี้ตัวแรกเลยครับตัวนี้ครับใหญ่อยู่นะครับ ผมว่าไม่ถึง3โลก็เกือบ3โลครับ โอ้โห3กิโลไปเป๊ะเลยทุกคน มันอ้วนครับตัวนี้ครับอ้วน ก็ถือว่าคุ้มค่ามากๆเลยนะครับเนาะกับ3ตัวนี้ครับถ้าใครสนใจอุปกรณ์ที่ผมใช้ในคลิปก็สั่งได้นะครับเข้ามาสนับสนุนได้นะครับ เดี๋ยวผมก็จะเคลียร์ปลาอะไรให้เรียบร้อยเลยนะครับเนาะแล้วก็เดี๋ยว EP หน้าผมน่าจะไปซ้ำใหม่นะครับ หมายนี้จะดูเยอะจริงๆนะครับเนาะ ไปเดี๋ยวผมเคลียร์ปลาอะไรเรียบร้อยเลยนะครับยังไงก็ต้องขอบคุณทุกคนที่ติดตามผลงานของผมและลูกๆเลยนะครับใครอยากดูคลิปปลาชัดๆเหมือนคลิปนี้นะครับก็กดติดตามไว้ได้เลยครับเดี๋ยวผมไปทำปลาก่อนครับเดี๋ยวเราเจอกันใหม่ใน EP หน้านะครับผม สวัสดีทุกๆท่านเลยนะครับผม